โรงเรียนวัดวังยาง ได้ดำเนินงานด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยการนำผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ผลการเรียนในระดับสถานศึกษา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ไปใช้ในการวางแผนคุณภาพการศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนานักเรียน ครู และสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ดังนี้ ในการส่งเสริมประสิทธิภาพการวัดและประเมินผลระดับโรงเรียน ที่มุ่งเน้นการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนการส่งเสริมประสิทธิภาพอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านคุณภาพ บุคลากร คุณภาพบริหารจัดการ รวมถึงการรายงานผล และนำผลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างมีส่วนร่วม ซึ่งครูได้รับการพัฒนาที่สอดคล้องกับศักยภาพและความต้องการของครู ผ่านการอบรมและนำมาปฏิบัติจริง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบวัดและประเมินคุณภาพในชั้นเรียน สามารถพัฒนาจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีรูปแบบวิธีการวัดและประเมินผล ที่สามารถสะท้อนศักยภาพและความสามารถของผู้เรียน และเห็นแนวทางการพัฒนาตนเองอย่างชัดเจน ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ผู้บริหารและครูโรงเรียนวัดวังยาง ผ่านการอบรมการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รูปแบบ On Demand เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา รุ่นที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ชั่วโมง การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างครูและผู้บริหาร และการส่งเสริมภาวะผู้นำทางวิชาการของครู ด้านการวัดและประเมินผล โรงเรียนวัดวังยาง ได้ดำเนินกิจกรรมทั้ง สี่ กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดวังยางได้ประกาศนโยบายและแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนทุกระดับ มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการการขับเคลื่อนการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกปีการศึกษาอีกด้วย กิจกรรมที่ สอง การนิเทศกำกับติดตาม โรงเรียนวัดวังยางได้ร่วมกันกำหนดแนวทางการนิเทศในชั้นเรียนของครูเป็นรายบุคคล มีปฏิทินในการนิเทศตามความเหมาะสม การนิเทศแต่ละครั้งจะประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน ทีมวิชาการ ครูบัดดี้ และครูผู้สอน ซึ่งจะดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนละสองครั้ง หลังจากการนิเทศในแต่ละชั่วโมงจะมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนคิด โดยการพูดนำเสนอผลการสังเกตคือ จุดเด่น ประเด็นที่ควรพัฒนาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ข้อเสนอแนะเพื่อต่อยอดในการพัฒนานวัตกรรม และอื่นๆ เพื่อนำผลไปพัฒนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น กิจกรรมที่ สาม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูโรงเรียนวัดวังยางมีการจัดหาแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เหมาะสมกับธรรมชาติวิชาของครูแต่ละคน เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนทั้ง ห้า ด้าน และตอบสนองผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย สาม อาร์ แปด ซี จึงส่งผลให้คณะครูมีแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล นอกจากนั้นโรงเรียนวัดวังยางยังได้ขับเคลื่อนให้ครูผู้สอน ได้พัฒนางานด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการวิจัยที่สอดคล้องกับการส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย กิจกรรมที่ สี่ สร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาต่อยอด ผู้อำนวยการโรงเรียนทีมวิชาการและคณะครู ร่วมกันวางแผนการสร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่การพัฒนาต่อยอดที่ยั่งยืน ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการเผยแพร่ผลงาน การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนวัดวังยางได้ประกาศนโยบายและแนวทางการวัดและประเมินผลผู้เรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนทุกระดับ ในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้นของโรงเรียนวัดวังยาง มีความหลากหลายจึงทำให้แต่ละระดับชั้น มีการกำหนดการมีส่วนร่วมของผู้เรียนด้านการวัดและประเมินผลที่แตกต่างกัน การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนวัดวังยางมีนโยบายในการรายงานผลต่อผู้ปกครองในการรับรู้ผลการเรียนของผู้เรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อชี้แจงและรายงานผลการเรียนของนักเรียนแต่ละคนโดยครูประจำชั้น ผลการจัดการเรียนการสอน กิจกรรม และนโยบายของโรงเรียน การเตรียมความพร้อมในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในภาคเรียนต่อไป อีกทั้งการวางแผนการเตรียมความพร้อมก่อนสอบ โอเน็ต เอ็น ที หรือ อาร์ ที เป็นต้น ในด้านการนิเทศกำกับติดตามและให้คำปรึกษาของผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนวัดวังยางมีแผนการดำเนินการในการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดทำปฏิทินการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานตามแผน มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูผู้สอน และผู้รับผิดชอบงานวัดและประเมินผลการศึกษา ด้วยการนำรูปแบบ Grow Up Model มาขับเคลื่อนในการดำเนินงาน โดยผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้เกี่ยวข้องร่วมกันศึกษาวิเคราะห์นโยบาย จากนั้นร่วมกันวางแผนการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานร่วมกัน วางแผนและพัฒนากระบวนการนิเทศภายในชั้นเรียน ด้วยรูปแบบการนิเทศของโรงเรียนวัดวังยาง ส่งเสริมให้ครูผู้สอนมีการพัฒนาและออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับธรรมชาติของแต่ละวิชา มีการสะท้อนคิดเพื่อการพัฒนาการปฏิบัติการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ดำเนินการกระบวนการนิเทศภายในด้วยกระบวนการโค้ช ซึ่งประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน ทีมครูวิชาการ ครูบัดดี้ และมีการสะท้อนผลการนิเทศ เพื่อนำผลไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป มีการจัดเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้ครูผู้สอนได้นำเสนอผลงานด้านนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนเผยแพร่ผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ ผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ของโรงเรียนวัดวังยาง การดำเนินการหลังปิดภาคเรียนในการจัดการความรู้ ข้อค้นพบ จุดเด่น และจุดที่ต้องการพัฒนา โรงเรียนวัดวังยางได้ดำเนินการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต ไปใช้ในการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ไปกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของปีการศึกษาต่อไป
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ข้อมูลสารสนเทศที่แสดงถึงความสำเร็จของผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการพัฒนาครู และผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนทั้ง ห้า ประการ ได้แก่ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ด้านทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม อาร์ แปด ซี และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ ผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพครู ครูผู้สอนทุกคนคิดเป็นร้อยละร้อย มีแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล และมีวิธีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ ผลจากการดำเนินงานจึงทำให้ครูได้รับรางวัลในการจัดกิจกรรมในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานของสถานศึกษา โรงเรียนวัดวังยาง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง สาม มาตรฐานอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม